จิตเรามันไม่ใช่ฟองสบู่มันจะไปล้างยังไง มันต้องระเบิดฟองสบู่ออกไปเมื่อไหร่นั่นแหละมันถึงจะไปเจอจิตเราตัวจิตเราจริงๆคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่มันกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุนั่นแหละคือตัวเราจริงๆ แต่พวกเราไม่สามารถรู้ว่าพวกเราเป็นอะไรได้ถ้าพวกเราไม่สร้างม่านหมอกแห่งการปรุงแต่งมาปกคลุมตัวเอง เรียกว่าสร้างรูปร่างแห่งกายละเอียดขึ้นมาห่อหุ้มตัวเองรูปร่างกายละเอียดนี้ก็คือฟองสบู่มาห่อหุ้มเรา เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ด้วย ฟองสบู่นี้ไปอยู่ในรูปร่างแห่งตะขาบ80ขา เราจะมีรูปร่างกายละเอียดเป็นฟองสบู่รูปร่าง80ขาทันที เหมือนเราเทน้ำลงไปในถุงใบหนึ่งถุงใบนั้นมีเป็นรูปตะขาบเราก็จะไปมีรูปร่างเป็นรูปตะขาบทันทีเลย เราเทน้ำลงไปใส่ ถุงใบหนึ่งถุงใบนี้มีรูปร่างเป็น8ขา เราก็จะมีรูปร่างเป็น8ขาแบบนั้น เพราะเราคือธรรมชาติที่แปรสภาพไปได้กับวัตถุธาตุนั้นๆ